พื้นที่ในภาคตะวันออกอย่างเมืองพัทยา เมืองท่องเที่ยวที่อยู่ในความดูแลของตระกูลคุณปลื้ม กับความเป็นเมืองที่สร้างรายได้ให้กับประเทศทำให้ทีมข่าว Spring News ลงพื้นที่เจาะลึกถึงการดูแลเมืองพัทยา จากนายอิทธิพลคุณปลื้ม หรือนายกติ๊ก หนึ่งในทายาทของนายสมชายคุณปลื้ม หรือกำนันเปาะ ซึ่งปัจจุบันนายกติ๊กนั่งตำแหน่งนายกเมืองพัทยา ภายใต้การดูแลท้องถิ่นที่เรียกว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ โดยมีเพียง2พื้นที่เท่านั้นที่ใช้การปกครองรูปแบบพิเศษนี้ คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา ซึ่งนายกติ๊กได้เปิดใจกับทีมข่าว Spring News ว่าการใช้วิสัยทัศน์การบริหารจากต่างประเทศมาบริหารเมืองพัทยา ภายใต้การทำงานของคนรุ่นใหม่ทำให้พัทยาหลุดจากภาพความน่ากลัว และการใช้อิทธิพลมืดมานานกว่า 5 ปี
ปัจจุบันในจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นผลพวงจากการแข่งขันสูงหรือการเลือกตั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับในเรื่องของการรุนแรงถึงขั้น ยิงกันในระหว่าง ผู้นำท้องถิ่นอบจ.เทศบาลต่างๆเนี่ยซึ่ง ที่ทางคุณเจี๊ยบนะครับได้ เรียนถามเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพรวม
อดีต ค่ะ
หรือในอดีตที่เกิดขึ้นนะครับในทั่วทั้ง เรียกว่าทั้งจังหวัดแล้วก็ในส่วนของทั้งประเทศไทยยิ่งช่วงหลังมีเหตุการณ์ที่ลพบุรีบ้างมีเหตุการณ์ที่สมุทรปราการบ้างเนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศที่เอ๊ะในชลบุรีมีไหม
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราทำงานในระดับท้องถิ่นมาเราเห็นภาพว่าท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
แม้ว่ามีการแข่งขันสูงแต่เขาก็อยู่ในบ้านเดียวกันอยู่ในอำเภออยู่ในตำบลเดียวกันฉะนั้นด้วยความใกล้ชิดเนี่ยมันหนีไปไหนก็ไม่ได้ครับเมื่อถ้าทะเลาะกันแล้วมีเรื่องกันแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ ไม่เกิดผลดีต่อการพัฒนาบ้านเมืองนะครับถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีในเรื่องของการประชุมร่วมกัน
ค่ะ
ในระดับอำเภอจะมีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านดังนั้นเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยนะครับมันจะมีตัวประสาน
อืม
เพราะฉะนั้นในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับในช่วงระยะอันใกล้ที่ผ่านมาไม่กี่ปีเนี่ยจังหวัดชลบุรีจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆที่ผ่านมา
คือพูดง่ายๆว่าหลุดจากภาพนั้นไปเลยหลุดได้ยังไงคนอาจจะงงว่าอย่างจังหวัดลพบุรีเองนะตอนนี้ยังไม่หลุดเลย
ครับ
หลายๆจังหวัดไม่หลุดแต่เรากลับหลุดแล้วหลุดแล้วไปพัฒนาไปไกล
ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของผลงานที่เป็นรูปธรรมเพราะว่าผมมองว่าชลบุรีเนี่ยเป็นเมือง ที่มีความโชคดีทั้งเรื่องนโยบาย
ค่ะ
เราเป็นเมืองท่าเป็นเมือง Eastern Seaboard ที่ทางรัฐบาลทุกรัฐบาลให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาเงินงบประมาณเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะถูก ในเรื่องของการอัดฉีดแนวโน้มเนี่ยจะมาโดยยุทธศาสตร์ นะครับประการที่2คือชลบุรีเนี่ยเรามีการทำงานเป็นทีมมาตั้งแต่เริ่มนะครับแม้ว่าจะมีการแข่งขันกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติของการเมืองนะครับแต่ความรุนแรงที่มีถึงขั้น
ค่ะ
เกิดเหตุอาชญากรรมต่างๆเนี่ยนะครับช่วงหลังไม่มีเพราะว่าในเรื่องของระดับความแข่งขันเนี่ย รุนแรงแต่ในเกม
ค่ะ
นะครับแต่ในเรื่องของการที่จะถือว่าเป็นการผูกใจเจ็บการแก้แค้นต่างๆเนี่ยในจังหวัดชลบุรีไม่มีในลักษณะของการเกิดเหตุการณ์ที่เป็นอาชญากรรมรุนแรงก็จะมีบ้างเรื่องของการร้องเรียนการเลือกตั้งนะครับในเรื่องของการที่มีการชุมนุม
ค่ะ
คัดค้านอะไรต่างๆมีบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องของการใช้วิธีการ ที่เกิดความรุนแรงมันจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวการลงทุนในเมือง ในเมืองพัทยาแล้วก็ในจังหวัดชลบุรีผมเชื่อว่าประชาชนที่นี่เนี่ยได้มองทะลุไปแล้วว่าเมืองพัทยาแล้วก็จังหวัดชลบุรีเป็นเมืองที่ ไม่ใช่แค่คนเมืองชลด้วยกันนะที่มาอยู่ที่นี่นะครับสถิติเนี่ยของการย้ายถิ่นนะครับเมืองชลบุรีเนี่ยจังหวัดชลบุรีมีอัตราการย้ายถิ่นมากกว่าที่อื่นถึง3เท่า อย่างพัทยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างพัทยาลงทุน ลงทะเบียน 100,000 คน
ค่ะ
แต่ว่าประชากรแฝงอีก 300,000 ฉะนั้นจะเห็นว่า
อืม
ถ้าอะไรที่ส่งผลกระทบในภาพรวมว่าเมื่อคนนอกกลัวแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบ
อืม
ให้กับคนในคือคุณมัวแต่ทะเลาะกันคุณมีแต่ไล่ยิงกันเนี่ยถึงเวลาคนนอกแทนที่เขาจะเงินมาใช้มาลงทุนก็ไม่มา
มันก็มีผลกระทบไปเลย
สุดท้ายคุณก็มีผลกระทบ ไปถึงตัวคุณจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา
ค่ะ
นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่ามันเป็นแนวโน้มของ โลกยุคโลกาภิวัตน์ทำให้คนเราเนี่ยบางทีไม่ได้มองอะไรที่เป็นความขัดแย้งเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเฉพาะตัวละจะมองว่า
ค่ะ
ทุกคนต้อง ประคับประคองสถานการณ์ไม่ให้เกิดการลุกลามรุนแรงเพราะมันจะส่งผลกระทบในภาพรวมสะท้อนกลับมาที่ตัวเราในที่สุดต่อไป
ความเป็นทายาทในตระกูลคุณปลื้มส่งผลในด้านบวกคือการสานต่องานการเมืองท้องถิ่นในเมืองพัทยาและจังหวัดชลบุรีโดยไม่เกิดความขัดแย้งทำให้ช่วงฤดูการเลือกตั้งระดับประเทศครั้งที่ผ่านมาเมืองพัทยาไม่ได้อยู่ในพื้นที่รุนแรงอีกต่อไป
ที่ผ่านมาเนี่ยหลายจังหวัดเองจะเห็นว่า อบจ. กับในส่วนของการเมืองท้องถิ่นเนี่ย
ท้องถิ่นครับ
ค่อนข้างจะขัดแย้งกันแต่ของเรามีหลักเทคนิคในการอยู่ร่วมกันยังไงคะ
ต้องเรียนว่าเมืองพัทยาอยู่ในเขตจังหวัดชลบุรีในการปกครองท้องถิ่นเนี่ยจะมี2พื้นที่ที่อยู่ด้วยกันก็คือเมืองพัทยากับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
นะครับแต่ด้วยอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยเรามีการทำงานในลักษณะของการตั้งเป็นคณะกรรมการประสานแผน
ค่ะ
จังหวัดชลบุรีนะครับเราจะมีการประชุมกันตลอดว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเมืองพัทยาทำถนน
ค่ะ
เชื่อมไปที่เขตอบต.ที่อยู่ติดต่อกันนะครับแต่อบต.เนี่ยไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะทำถนนมาเชื่อมกับเมืองพัทยา
อื
นะครับเมื่อมีคณะกรรมการประสานแผนชุดนี้เนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะเข้ามาเสริม สมมุติว่าอบต.ที่อยู่ติดกับเมืองพัทยาไม่มีงบอบจ.ก็เข้าไปเสริมช่วยเพราะฉะนั้น มันจะเกิดการพัฒนาในปีงบประมาณเดียวกัน ก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่าอยู่คนละเขตการปกครองท้องถิ่น
แต่ปัญหาที่เมืองพัทยากำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ คือการดูแลหรือใช้กฎหมายปราบปรามธุรกิจใต้ดิน และการขยายอิทธิพลของเครือข่ายชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจในพื้นที่ตามกฎหมาย
พอพูดถึงตระกูลคุณปลื้มทุกคนก็ต้องนึกถึงกำนันเปาะใช่ไหมคะในฐานะที่เป็นรุ่นที่ 2ตรงนี้เองเนี่ยมองอนาคตยังไงบ้างเพราะว่าเราก็พัฒนาพัทยาจนหลุดคำว่าอำนาจมืดหรืออิทธิพลมาแล้ว
ครับ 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 ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อหลุดมาแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อคะ
หลังจากนี้นะครับด้วยวิสัยทัศน์ที่เราร่วมกันนะครับทั้งสอบถามประชาชนแล้วก็ที่ผมเองได้มีประสบการณ์เข้ามาเสนอแนะแล้วก็ได้ มาทำงานตรงนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าอยู่ของคนทั้งโลกนะครับเรามีการทำแผน3ปี5ปีและ10ปีเพราะฉะนั้นในปี2563ไปเนี่ย นะครับเมืองพัทยาจะเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลที่ มีทั้งกิจกรรมทางด้านการกีฬานะครับการแสดงดนตรีและก็ในเรื่องของการประชุมนานาชาติเข้ามาเป็นกิจกรรมหลักในการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับประกอบกับด้วยการบริหารจัดการภาพรวมของการท่องเที่ยวจะต้องดีขึ้นอย่างเช่นประชาชนต้องปลอดภัยการจราจรจะต้องมีการคล่องตัวมากขึ้นระบบสาธารณูปโภคต้องรองรับอนาคตได้อย่างเช่นไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ infrastructure ด้านการสื่อสารจะต้องดีซึ่งขณะนี้เราทำแล้วนะครับเรื่องของการทำระบบ fiber optic เรื่องของไฟฟ้าเนี่ยยังใช้ได้อีก12ปี น้ำประปานะครับปัจจุบันโรงผลิตน้ำประปากำลังสร้างกำลังจะเสร็จก็จะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้อีก 100% เพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้เมืองพัทยาของเรานะครับกับจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีอนาคตในการพัฒนาต่อไปได้เป็นอย่างดี นะครับแล้วเมื่อคนมองในภาพรวมแล้วเนี่ย มันเป็นในเรื่องของการบริหารในหลักสากล การที่จะมองในเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอดีตหรือว่ามีมาเฟีย มีเรื่องของการข่มขู่ประทุษร้ายกันในระหว่าง นักลงทุนหรือว่ากลุ่มคนต่างชาติ ปัจจุบันไม่มีแล้วหลายปีมาแล้วล่าสุดที่มีเหตุการณ์ยิงนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่ชายหาดหลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงจะมีบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินเล็กๆน้อยๆการโกงกันฉ้อโกงกันเองในระหว่างชาตินั้นๆนะครับจึงเป็นสิ่งที่ เมืองพัทยาแล้วก็จังหวัดชลบุรีของเราเนี่ยถือว่าเราเดินมาถูกทางเรามีความสำเร็จมาได้ระดับหนึ่งในฐานะที่เป็น นักการเมืองครอบครัวนักการเมืองนะครับเราก็จะ คือทิศทางของเราเนี่ย คือตัวกับผมเองก็ยังอาสาในการที่จะทำงานระดับท้องถิ่นอยู่นะครับในการ เลือกตั้งเนี่ย นะครับขณะนี้ เข้าสู่ปีที่ 4 แล้วสำหรับการดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยาจะมีการครบวาระแล้วก็มีการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาอีกครั้งประมาณเดือนมิถุนายนปี 2555 นะครับก็ยังคงเสนอตัวในการที่จะสารงานต่อในฐานะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นอยู่
วันพรุ่งนี้ทีมข่าว Spring News ยังคงเจาะลึกพื้นที่ภาคตะวันออกตำนานอิทธิพลท้องถิ่นจากหลายกลุ่มที่พยายามครอบครองผลประโยชน์ในพื้นที่ภาคตะวันออกอย่าพลาดชมในช่วงข่าวจริง Spring News